ทุเรียนภูเขาไฟจะเอาดอกในเดือนหน้าสะสมอาหารแล้วยังคะ ค่ะ การที่ดอกจะออกดีหรือบ่ดีนะคะ ส่วนหนึ่งมาจากการสะสมอาหารที่ดีนะคะ การที่ดอกจะแข็งแรงหรือว่าบ่แข็งแรง มาจากการสะสมอาหารที่เพียงพอหรือไม่นะคะ บางแปลงนะคะที่เขาสะสมอาหารมาดีนะคะที่สะสมอาหารมาตลอดแล้วเนี่ยหลังจากเฮ็ดใบให้งามแล้วก็สะสมอาหารมาตลอด ในเดือนตุลาในเดือนหน้านี่เขาก็จะพิจารณา โฉบสารหรือว่าพ่นสารแพคโคบิวทาโซนค่ะ การสะสมอาหารนะคะก็จะมีอยู่สองทางนำกันนะคะ ก็คือการสะสมอาหารทางใบ แล้วการสะสมอาหารทางดินไปก่อนเลยพร้อมกับการฉีดสะสมอาหารไปทุกๆเจ็ดมื้อฉีดสะสมอาหารให้ได้ประมาณสามเทื่อนะคะ ก่อนที่จะพิจารณาโฉบสารนะคะ ส่วนการสะสมอาหารทางดินนะคะ ก็จะเป็นสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แนะนำใส่แปด ยี่สิบสี่ตอนช่วงใบดาบนะคะ แบ่งใส่จากสองรอบในช่วงที่ฝนตกชุกนะคะ สมมุติว่าทุเรียนสี่ปีเนี่ยเขาจะใส่อยู่ประมาณหนึ่งกิโลแม่นแม่นบ่คะตัวแปด ยี่สิบสี่แทนที่เขาจะอัดตึมลงไปเลยหนึ่งกิโลเทื่อเดียวเขาก็อาจจะแบ่งใส่สองรอบอ่าใส่ตอนใบดาบครึ่งโลนะคะ อีกสิบมือถัดมาเขาจึงใส่อีกครึ่งโล เพื่อลดการชะล้างไปกับน้ำฝน อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะพิจารณาโฉบสาร หรือว่าก่อนที่จะอดน้ำเอาดอก อย่าลืมจะต้องมีการสะสมอาหารบ่ว่าจะเป็นทางดินและทางใบก่อนนะคะ ดอกจะออกดีหรือบ่ดี ดอกจะออกสมบูรณ์หรือว่าบ่สมบูรณ์ขึ้นอยู่กับการสะสมอาหารที่ดี และก็อย่างเพียงพอค่ะ